สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับเอมมี่คือเก่าเนาะจ้าเนาะแต่ว่าบรรยากาศบ่คือเก่าจ้า มื้อนี้หิมะตกจ้าพี่น้องจ้าตกมื้อคืนนี้เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้กับวันที่สิบสามกุมภาเนาะค่ะเนาะต้อนรับวันวาเลนไทน์ค่ะ ว่าแม่นสิบ่ตกแล้วเนาะจ้าเนาะพุ่นละจ้าตกคืนเดียวเนาะจ้าเนาะ เมื่อคืนนี้อ่าเอมมี่เปิดประตูออกไปเบิ่งตอนเวลาห้าทุ่มเนาะค่ะก็ตกปล่อยปล่อยผู้ใดว่าสิคิดตกอ่าว่าสิตกหลายปานนี้เนาะจ้ะเนาะ พุ่นละจ้ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งข้างนอกเนาะเปิดหน้าต่าง อากาศก็สิหนาวอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ว้ายกำลังตกเด้อค่ะเด้อตอนนี้ อืม กลับมาคลิปยาวจ้ะมื้อนี้กำลังตกค่ะพุ่นละค่ะ อืมเห็นแต่ห้อยรถเนาะจ้ะตื่นแต่เช้าพุ่นเพราะว่าแฟนเพิ่นไปเฮ็ดงานจ้ะมื้อนี้เห็นแต่ห้อยรถเนาะ เอมมี่กะ ตื่นแล้วก็นอนบ่หลับเลยจ้ะตื่นเต้นกับหิมะว่าสิออกไปเล่นหิมะอยู่จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้คันแฟนเลิกงานเร็วเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิให้เพิ่นอันไปถ่ายวิดีโอให้บอกว่าชวนกันไปเล่นหิมะจักสิได้จำใดเนาะจ้ะ แต่ว่าเอมี่ก็สิพามาเบิ่งก่อนจ้ะ เบิ่งเลาะบ้านเลาะทุ่งเฮานี่ล่ะอะ วันที่สิบสามกุมภาค่ะ อันนี้ก็สิถ่ายลงคลิปไว้เนาะผู้ใดมักเบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังเนาะเป็นที่ระลึกค่ะ ว่าปีหนึ่งหิมะตกปาดรูปอันนี้คือเป็นอันอยู่ในต้นไม้นี่คือเป็นรูปคือกระต่ายเนาะเห็นบ่เห็นตาแล้วก็มีปากแล้วก็มีหูสองอัน <laughs> มันเป็นต้นไม้ซ้อนกันนะคะเด้อต้นนี้ต้นกลมๆเนาะแล้วก็อีกต้นหนึงก็เป็นต้นคริสต์มาสของอีกอีกบ้านหลังหนึงเนาะ เป็นงาไม้เบิ่งไปก็คือคือตัวการ์ตูนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มื้อวานนี่อันออกไปห่มต้นไม้ไว้ค่ะ แต่ว่าลืมห่มต้นอันตะไคร้ ลืมต้นตะไคร้บัดนี้เต็มเบิดมื้อเช้านี้ไปเบิ่งเบิ่งค่ะกำลังตกเห็นบ่ โอ้ยหนาวหนาวหนาวโอเคจ้าเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวเอมมี่สิพาไปเบิ่งทางนั้นอีกเด้อ ทางหน้าไอ้หน้าบันไดเอมมี่ว่าตกหลายบ่เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งจักหน่อยนี่อันนี้ก็ต้นโอลีฟเนาะจ้ะเนาะ ต้นโอลีฟต้นนั่นก็เป็นต้นอ่าลูกควีนเนาะใบเบิดแล้วจ้ะ จ้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยนี่ต้นบักพริกเอมมี่เบิดแล้วค่ะ อืมเมื่อวานนี่ห่อไว้อยู่จ้ะนี่ ห่อไว้ อืม เนาะ นี่มา อืม เดี๋ยวสิคนเข้าบ้านได้มานี่แทนที่สิคนแต่หมู่บ้านนี่ ก็บ่ได้คนจ้ะมันอยู่งาใหม่เนาะค่ะเนาะงาบักพริกได้นี่ อืม เนาะ <laughs> โอ้ยงาบักพริกค่ะ เขย่าเขย่าเขย่าเนาะ ต้นพริก พาไปเบิ่งอีกค่ะ ต้นกุหลาบค่ะ ก็งามไปอีกแบบอยู่ได้อจ้าพี่ ตกมา ต้นอีหยังอะต้นอ่าเปสกานะ ภาษาอันนั้นเขาเอิ้นอีหยังอะลูกพีชเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะอันต้นดอกไม้นี่มันกำลังสิออกดอกไหมคะ ออกดอกก่อนโอ้ ใช่ว่านี่เห็นดอกอยู่จ้ะนี่ แต่ว่าดอกเขาหนีกับว่าเป็นอย่างเลยจ้ะดอกน้อยๆเดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันสีงามบ่ คันหิมะเบิดนี่ ใบอันนี้ว่าเป็นอย่างค่ะยังเขียวคือเก่าอยู่มันบางเนาะค่ะเนาะ กะดอกไม้หน้าหนาวก็สิเป็นจังสี่ละลองเบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะมาเบิ่งตะไคร้เอมี่แล้วจ้ะบัดนี้ คุณบัก บักแคงกับบักอัน อันนั้นบักกะทิน <laughs> ตะไคร้เอมี่อยู่นี่ละคนละยังอยู่บ่เห็นแตะใบ ยังอยู่จ้ะ มันสิหาอีหยังมาขอบได้บ่นี่ มันอุ่นอยู่ได้ละข้างล่าง ตัวเอมี่ก็ห่อไว้แล้วข้างในบ้านก็มี เดี๋ยวสิ หาถุงหาลังมา บ่ฮู้ว่ามันสิตกหลายปานนี้ เดี๋ยวค่ะ ทายสั้นๆเนี่ยเด้อจ้ะ ไว้นี่ละย่างกันย่างบ่ย่างกะสร้าง อันนี้ก็ต้นอีหยังก็ เบิ่งขาค่ะ ต้นบักแข้ง สิรอให้หนูบ่นี่ เดี๋ยวสิหาถุงมาคุ้ม ว่าคุ้มไปแล้วมือว่านี่หลายสั้นอยู่ค่ะ เอาออกก่อน นี่ค่ะ อันนี้ต้นบัก สะออก เออน้ำปัก น้ำทิ่มมือ ต้นบักแข้งสิได้กินบ่ ลองเบิ่งค่ะรุ่นน้ำกันว่าสิรอดถึงบ่รอดเนาะ บักกะทินอันนี้ก็เลย ขาวจนพวนอยู่ หายไปเบิด <laughs> มันไม่อีหยังเลยเดี๋ยวสิมาไหวหิมะให้เบิ่งเด้อให้สามีกลับมาเดี๋ยวสิลอยลอยได้บ่นี่ ทดลอง โอ้นั่งได้อยู่จ้ะ <laughs> นั่งเล่นคนเดียวก็สิหัวละ ละค่ะ โอ้ย ม่วนอยู่ผู้เดียวเนาะ มาเล่นก่อนค่ะอดใจบ่ได้ เบิ่งถุงดำคุ้ม คลิปนี้บ่มีสาระค่ะพามาเบิ่งแล้วตื่นเต้นหิมะ ปานเด็กหน่อยเอาโลด เด็กหน่อยก็ยังตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะบักกะทิน เดี๋ยวสิ เขย่าเขย่าออก น่าจะตกมือสองมือนี่ละค่ะว่าตกหลายดอกได้ยินอันเบิ่งอันนั้นแล้วพยากรณ์อากาศ แต่มันตกมันก็สิอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นเด้จ้ะ พุ่นละ นี่ละจ้ะ โอ้ยมือเย็นหมดแล้วเนาะอันบ่ได้ใส่ถุงมือค่ะเดี๋ยวกดปิดโทรศัพท์บ่ได้อะ คุณละค่ะ โอ้มือแข็งอีหลีค่ะตายตายตายต้องเข้าบ้านด่วนจ้ะโอ้อะ พามาเบิ่งบรรยากาศค่ะ จ้าเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้เอมี่กับสิพาเพื่อนๆไปกวาดหิมะเนาะจ้ะจังใดกะมาเป็นกำลังใจให้เอมี่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งกันเลยจ้า อ่าตอนนี้ก็กำลังมีรถอ่ามากวาดหิมะซอยหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอมี่ก็สิกวาดไปค่ะ นี่ละค่ะเอาพวใหญ่ๆนี่แหละกวาดบันได ลำบากจังสี่ละค่ะ มาซอยเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ งามกับงามอยู่แต่ว่าย่ามเก็บเมื่อยเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็บ่ตกหลายปานใดจ้ะปล่อยๆ หนาวก็หนาวอยู่จ้ะนิดหน่อย เป็นจังไดจ้าเพื่อนๆเห็นบ่คะ การใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนมันกะบ่ได้ง่ายปานใดเนาะจ้ะเนาะ จังไดกะมื้อนี้กะ เดี๋ยวเอมมี่ก็ต้องขอตัวไป เฮ็ดงานต่อก่อนจักหน่อยเนาะค่ะจังไดก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันนะจ๊ะเนาะจังไดก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าเดี๋ยวสิไปเล่นหิมะให้เบิ่งแล้วจ้ะเด้อโอเคจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า